ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับโบ๊ทนะครับผม ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมผมจะมาเล่าความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ผมย้ายจาก iPhone นะครับ ระบบปฏิระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ มาเป็น Android นะครับผม เท้าความ ผมเคยใช้จริงๆ smart phone เครื่องแรกที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ Samsung Galaxy S นะครับ ซึ่งเป็น Android นะฮะ เครื่องแรกนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะ Android มันยังไม่เสถียรใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้ iPhone นะครับผม จากนั้นผมก็ใช้ iPhone มาเรื่อยๆเลยนะครับ iOS มาเรื่อยๆเลย เป็นเวลา สิบ ปีนะครับผมไม่ไปแตะ Android เลยนะครับผม ซึ่งตอนนั้นที่ผมเลือกที่จะย้ายมาเป็น iOS ตอนที่ใช้ Samsung Galaxy เนี่ย เกิดอาการแอป Crash บ้างนะครับ กระตุกช้านะฮะ มีความไม่ต่อเนื่องในการใช้งานอยู่สม่ำเสมอนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับผม ทั้งทั้งเอ่อ ถึงแม้จะอัปเกรดเอ่อ Android version ไปแล้วนะครับ เอา ROM นอกเอาอะไรมาใช้ แล้วก็แล้วนะครับผมทำการ root เครื่องด้วยนะครับผมตอนนั้นที่ใช้ Samsung Galaxy S นะฮะ ก็ทำไปทำมานะครับผมจนแบบ เอ่อรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น iOS นะครับผม จากนั้นก็เวลาก็ผ่านไป สิบ ปีนะครับผมจนมาวันนี้นะครับผม ก็ได้ทำการซื้อมือถือ ใหม่นะครับผมเป็นมือถือ Android นะครับ เครื่องที่ สอง ในชีวิตนะครับผม นั่นก็คือ นะครับเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ตัวนี้นะครับผม สาเหตุที่ว่าเปลี่ยนมาเป็น Android เพราะว่าอะไร อย่างแรกก็คือ iPhone ราคาแพงนะครับ แพงเกินไปนะฮะ แล้วก็ อยากจะลองด้วยว่าถ้าเรากลับมาใช้ Android ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะผมห่างจากการใช้ Android มาเป็น สิบ ปีเนาะ มันจะพอ ตอบสนองความต้องการในการใช้ของผมได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยซื้อเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite มานะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็น Android ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็น Android ใช่ไหมครับ เรื่องการ ดาวน์โหลดแอปต่างๆ ผมไม่ได้ทำการโคลนนิ่งหรือ ไม่ได้ทำการแบบใช้โปรแกรมแอป ต่างๆ ในการย้ายข้อมูลจาก iPhone มา ที่ตัว Mi สิบเอ็ด นะครับ จาก iOS มา Android เนี่ยผมไม่ได้ใช้ อุปกรณ์หรือแอปตัวไหนช่วยเลยนะครับผม ที่ผมทำก็คือ ลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม เข้า Play Store ดาวน์โหลดแอปเอง ติดตั้งนะครับผมทำการล็อกอินต่างๆใหม่หมดเลย เล่าไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ แอป ที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถามว่า interface interface ในบางแอปนะครับ อย่างเช่น Facebook เนี่ย มันก็จะกลับทิศทางกับตัว iOS นะครับผม อย่างเช่นตัว Home หรือตัวอะไรแจ้งเตือนต่างๆ Android จะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วน iOS อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ก็ต้องทำการปรับตัวบ้างนิดหน่อยนะครับผม ส่วน ไอ จี ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือบางแอปที่ผมซื้อใน iOS นะครับผมก็ไม่สามารถย้ายมา Android ได้นะครับผม ถ้าผมจะใช้ผมก็อาจจะจำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับผม แล้วก็เรื่องเอ่อความเร็วในการเปิดแอปนะครับ อาการ crash อาการบั๊กต่างๆนะครับ แอปปิดตัวเอง แอปปิดตัวเองไปนะครับ ก็ เท่าที่ใช้มา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมายังไม่เจอเหตุการณ์นี้นะครับผม ก็ถือว่าตอบสนองความต้องการผมได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือพวกแอปธนาคารเราต้องไปทำ ธุรกรรม ไปติดต่อธนาคารใหม่หมดเลยเนาะ พวก mobile banking ต่างๆนะครับ เพราะว่าบางธนาคารสามารถให้เราทำบนมือถือได้เลย นะครับ บางธนาคารสามารถทำให้ให้เราทำบนมือถือได้เลย แต่ว่าบางธนาคารนะเราต้องไปติดต่อธนาคารนะครับ หรือว่าเราต้องมี เอ ที เอ็ม ไปทำหน้าตู้อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าคนที่ไม่มี เอ ที เอ็ม ก็อาจจะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารเองนะครับผม ซึ่งเป็นการเสียเวลา ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับการที่จะย้ายจาก I เอ่อ โอ เอส หนึ่งมาอีก โอ เอส หนึ่งนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจนิดหน่อยนะครับ ก็คือการที่ว่ามันมีตัวพวกไอตัวต้องทำความสะอาด clean app อะไรพวกเนี้ย อ่าที่ต้องมาต้องต้องเคลียร์เคลียร์แอปพวกเนี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมเราต้องมาทำอ่ะในเมื่อ ในเมื่อเขาเราเราเราก็ซื้อเครื่องมาก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งกดทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ มีพวกแบบ cache ต่างๆที่มัน ทิ้งเหลือไว้ในเครื่องนะครับ ไฟล์ตกค้างหรือว่าในหน่วยความจำต่างๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเออค่อนข้างเสียเวลานิดนึงนะครับผม แล้วก็คิดว่าเออ Android รุ่นผ่านมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ยังต้องทำแบบนี้อยู่นะครับผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย จากนั้นหลังจากที่ผมโหลดแอปอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ ก็ทำการพวก setting ต่างๆนะครับในเครื่องเพื่อให้ ตอบสนองกับความต้องการของผมนะครับ พวกแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็พวก setting เสียงหน้าจออะไรต่างๆนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการแจ้งเตือนบ้างนะครับ อันเนี้ยเป็นปัญหาเลยนะครับผม เพราะว่าบางที บางแอปมันไม่แจ้งเตือน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัว ไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือมี Mi สิบเอ็ด Lite หรือว่าเป็นที่ตัว โอ เอส นะครับ ที่มันยังไม่เสถียรนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากทราบได้ แต่ว่าพอผมย้ายมาเครื่องนี้ก็คือเจอปัญหานี้นะครับผม เอ่อ บางทีแฟนโทรเข้ามานะครับ ไม่เด้งนะครับ โทรไลน์เข้ามาไม่เด้ง ก็เอ่อเกือบทะเลาะกันหลายทีแล้วนะครับผมกับไอการที่แบบแอปมันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้กลับมาใช้ Android ของผมในครั้งนี้นะครับ ส่วนพวกบริการต่างๆของ Google นะครับผมก็ยังใช้ได้ดีปกตินะครับ เหมือนกับ iOS เลยนะครับ ทั้ง เอ่อ ทั้งที่เป็น Google Map นะครับ Gmail Google Drive นะครับ ก็ยังใช้ได้ดีปกตินะครับ เรื่องปฏิทินก็ดีนะครับผม ส่วนเรื่องเอ่อพวกรายชื่อในโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ผมซิงค์ข้อมูลไว้บนคลาวด์นะครับ แล้วก็ ซิงค์ไว้ในตัว Gmail นะครับ พอเวลาเอาซิมมาใส่นะครับผมแล้วเราล็อกอินเป็น Gmail นะครับ มันก็จะ ซิงค์ตัวรายชื่อต่างๆเข้ามาให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มันเลยไม่ได้เป็นปัญหาในการย้ายเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องพวกแบบ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ต้องมานั่งศึกษาใหม่นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ทั้งที่แบบเป็นโหมดเงียบการจับภาพนะครับ วิธีการต่างๆนะครับ ล็อกหน้าจอ สแกน การ ปรับโหมดสีอะไรพวกนี้ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ Android คนคนชอบใช้ Android แล้วแบบว่า ชอบมา เอ่อขิงทางฝั่ง iOS ก็คือการใช้แอปเอ่อ Picture in Picture หรือการใช้สองหน้าจอนะครับ หรือการ ใช้เอ่อเป็นเหมือน รันหน้าจอสองชั้นนะครับ Picture in Picture นะครับ ซึ่งพอผมกลับมาใช้ Android ในครั้งนี้ผมก็อยากใช้นะครับ แต่พอลองใช้เองจริงๆแล้วรู้สึกว่า มันก็ใช้ยากครับ มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นMi สิบเอ็ด Lite ด้วยนะครับ มันเลยใช้ยากนะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีนะครับ เวลาผมเล่น อาร์ โอ วี อย่างเงี้ย แล้วผมต้องการตอบแชทนะครับ มันก็สามารถทำได้ง่ายนะครับผม มันจะมีตัวแอปพลิเคชันที่เป็นเกม Launcher นะครับ มันก็จะ ช่วยให้เรา แชทระหว่างที่เราเล่นเกมได้นะครับ ไม่ต้องพับหน้าจอเหมือน iOS นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นเกมมันต้องการความต่อเนื่องเนาะ อย่างเงี้ยมันจะมีเกม Launch แล้วก็เราสามารถ เราสามารถแชท เราสามารถแชทข้างๆนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งมันทำค่อนข้างใช้งานใช้งานได้สะดวกนะครับผมเนี่ย เราสามารถใช้ดู Facebook ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะดูแอปอื่นๆก็ยังทำได้นะครับผม อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับผม แล้วก็ไม่อยากขาดการติดต่อ จากคนที่ ติดต่อ ไลน์ เรามานะครับผมหรือติดต่อ Facebook เรามานะครับอันนี้ถือเป็นข้อดี อย่างหนึ่งนะครับผม ส่วนเรื่อง widget ต่างๆนะครับที่ เอ่อ Android มีมานานแล้วเนาะเป็น สิบ ปีแล้วก็คือตั้งแต่ Galaxy S รุ่นแรกมันก็จะมี widget มาให้นะครับ พอมาถึง ตัวนี้นะครับ Android สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ widget เยอะนะครับผมอาจจะติดมาจาก iOS ก็ได้นะครับที่มันไม่มี widget นะครับเพิ่งจะมี widget ได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมใน iOS นะครับ ก็โดยสรุปนะครับผมการกลับมาใช้ Android ในครั้งนี้ก็คือไม่ได้ประทับใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้เสียใจมากนะครับที่ย้ายจาก iOS มา Android นะครับผม ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้มือถือทั้งสองเครื่องอยู่นะครับผม สิ่งที่ ประทับใจใน Android ในการกลับมาใช้ก็คือว่าการทำงานการเล่นโซเชียลการเล่นเกมนะครับระบบต่างๆ ก็ไหลลื่นมากๆนะครับผมไม่มีการแอป crash หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือไม่มีแอป crash แอปปิดตัวเองนะครับไม่มีนะครับอาการแบบนี้ไม่มีเกิดขึ้นเลยนะฮะ แล้วก็ จุดที่ผมไม่ชอบก็คือจุดที่ว่าต้องมานั่งกด clean ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ พวก notification ที่บางทีมันไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็การโทรเข้าจาก ไลน์ หรือจากแอปพลิเคชันต่างๆที่มันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหา อย่างหนึ่งในการที่ผมกลับมาใช้ Android เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับการที่ ย้าย โอ เอส นะครับจาก iOS นะครับมาเป็น Android นะครับผมรู้สึกยังไงในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเจอปัญหาอะไรบ้างนะ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ดีมากนะครับผม ก็นั่นคือทั้งหมดนะครับในหนึ่งเดือนที่ผมย้ายมาใช้ Android เนาะก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียมีอะไรต่างๆนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคุณฟังดูแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ย Android มันดีกว่า iOS ยังไง iOS มันดีกว่า Android ยังไงหรือว่า พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับด้านล่างนะครับผมแต่ว่าถ้าถ้า เอ่อแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Android นะครับผมลองถามเข้ามาได้นะครับถ้าเราถ้าผมรู้เรื่องนะครับผมจะตอบ อ่าให้ทุกข้อเลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ โอเคแล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ